าม
อือหือ
ดอกไม้เล็กห้า เจ็ด
อือหือ
หก
อือหือ
สี่ สอง
อือหือ
นี่เก็บมาปลูก
เก็บมาปลูก
เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สองดอก อีกสองดอก รวมเป็นสี่ดอก อีก สอง
โอเคถูกต้อง
ค่ะนี่ค่ะ
นับขึ้นมาเจ็ดตอนนี้เราได้สองเอาออกสอง เอาออกไปสอง ข้างเนี้ยข้างนี้เอาข้างนี้ออกก่อนง่ายกว่า เอาออกไปเท่าไหร่นะนั่นน่ะ
สอง
เอาออกไปสองเหลือกี่อัน
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าเหลือห้า
เหลือห้า
เราต้องเอาห้ามา
อีกห้าโอเคลุย
ค่ะ อืม นี้มันยังไม่เกิด แล้วก็เอาครึ่งใบไม้ใหญ่ มาทาบ แล้วจึง วัด ขนาดแล้วจึงพับลงมา ประกบกับใบไม้ใหญ่ ที่ทำไว้ แล้วก็ลูดใบไม้ใหญ่ออก ไปวาง แล้วหลังจากนั้นจึง เกี่ยงขึ้นแล้วจึงพับกระดาษแผ่นนั้น ลงมือพับกระดาษแผ่นนั้นให้ตรง นั่นเอง และมีตรงไหนขาดเกินก็ตัดออก ก็ตัดออกไป แล้วก็ คัปเปอร์ กาวตรง นี่ ลูกศรไป ขึ้น เอ้ยไม่ใช่ลูกศรต้องลง